แม่ร้อนนะช่วงนี้กันไม่ได้นะยันฝนตกอีกไหม มันจะมีหอดเราจะเพิ่มคือ คือแบงค์
โอ้รถใหญ่มาแม่ รถใหญ่มา
คือแบงค์ร้อยไปสี่ร้อยด้วยนะ
รถดำมา
ไม่เก็บเราเก็บเอาเก็บเลย
รถใหญ่มาแล้ว
หกร้อยไม่รู้เมื่อไหร่อีกแล้วน่ะแล้วน่ะมีเป้าค่ะ
ทันบ่
โอ้ยมันลบแล้วนั่นน่ะน้องเอาแม่น้อง
บ่ทัน หมุดหมุด
ไม่ก็น้องนะลบสงสัยลอดพื้นแล้วน้อง
เขา มันไปของเจ้าถูก
อันนั้นน้องน้องนะลอยลอดพื้นนั่นนะ
ส่วนเน็ตเด้อ
เนี่ยวิกกี้ไปด้วย
คำพูไปส่งเองนะแล้วก็เอาตังค์แบงค์ร้อยไปด้วยนะเก็บมาเลย ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้อีก
มาแล้วมาแล้วเอานี่นี่ปลาเข็งอ๋อเป็น
โอ้ยเดี๋ยวไหนจะอ้อยนะนะ
ตัวบักไง
บ่ บ่เคยเอาหน้านัก
ตัวบักไง
อะไรรถหกล้อ
ปลาเข็งปลาเข็ง
โอ้ยสิบล้อมาแล้ว
เออสิบล้อมาลบสิบล้อก่อน
โอ้ไปแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเอาไม่เอาไม่
ไปแล้ว บ่เคยเอาก็มันมีมันมีไปทางนั้นเนาะ
โอ้ยช้าแต่นะ
เอาแดงมันลด
เอามันไล่มาแล้ว
วางกำลังไปวางลงวางลงแกนะ ไปลงไปแล้วแม่แม่
มาแล้ว ทันบ่ทันทันทันเอ้
ตัวนึงไปแล้วกูบูจะ
ย เอ้
ไปแล้วผมมาทางนี้เอามันรอด
ย เอ้ ยได้แล้วได้แล้ว
ของยาดาไงมันออก
สองตัว
มันไม่ได้รอดของเราหรอก
โอ้ยมันมันจะแล้วแต่อันนี้เนาะ
มันออกมาแล้วมันลงไปนู่นไง
มันเป็นจังหวะ
เออ
นั่นเด่นนั่นเด่นนั่นเด่นนาน
น่ะ
นะโอ้เด่น
แม่เพื่อนอ่ะ จะเยอะอยู่ได้
ขาวปะขาวน่าได้ไหมอีกแล้วโอ้ยมันมันหลอด
โอ้รอดรอดหาไปแล้วยกเลย
รอดไม่รอด
ไปแล้วแรกๆก็ดิ้นเนี่ย
โอ้ยเอาแม่ไปตัวแรก
นะเธอกูมันกะลิลิกระดุงเจ้า
เขาจะไปท่านผัดทางเลยค่ะ
เออ มันตัวใหญ่เนาะ
เอา เอาไปละไปละพวกไปละจะละ
อ๋อแล้วพันนี้กระดุงขึ้นมันรอดน่ะ
เออไป
จังหวะ
มันรอดมันรอด
มาลอดพื้นปากก็มาลอดพื้นอ้อย
แม่นเถอะคำพูดแม่นเถอะ
เออยากนะ
งู
เดือน
โอ้ยขี้กระเดือนนี่ซื้อ
เออ งานเห็นเนาะ
ว่าเกี้ย
ไปไหนแม่
โยนทิ้ง
จับได้บ่
เออเอาเอาเอาไปแล้วจ้ะ
รอดรอดจับได้ไปหรือยังมึงรู้ตา
มาแล้วมาแล้วยกแม่ยกแม่เอ้าบ่แม่น
แล้วอย่าอันนี้
มันหลอดบ่
จะอันอัน
เร็วแท้
ขวางกำปลาทำไม
ไปแล้วไปมันก็
มานี่มา
ไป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 
ตายแล้วละมั้ง
ยกปูน เอาแบงค์ร้อยไปสี่ใบนะไปทอนเอามาเลยจะมือเลยละได้อีก เอาไว้ให้เราหลายมือเลยพี่ไป
นาน
โอ้เอาโทรศัพท์มาสักคนมัน้ทันหวานมาเก็บแล้วเนาะลืม
นานโอ ยทิ่มหัว ระวังลูก
ไปละ
ไปกินข้านเขาโอ้ยไปทบเขามานี่
ไปแม่ไปข้างหน้าอีกไป
โอ้ย
แม่ไป